สวัสดีค่ะ วันนี้ตาวจะมารีวิวกระเป๋า Mulberry Alexa นะคะ รุ่นยอดฮิตที่หลายๆคนเคยอยากได้หรือเปล่า <laughs> มันออกมานานแล้วเหมือนกัน ตอนที่ออกมาใหม่ๆนี่อยากได้มาก จนถึงกับต้องไปตามหามาทุกที่ นี่เป็นถุง dust bag นะคะของ Mulberry อย่างที่รู้ๆกัน ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีโลโก้ต้น Mulberry นะคะ ก็มาดูข้างในกันดีกว่า ออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้ นี่ก็เป็นสีโอ๊กนะคะ รุ่นยอดฮิต ซึ่งเราว่าในบรรดาสีทั้งหมดที่ออกมาเนี่ย สีโอ๊กคือสวยที่สุดละ พูดกันตามตรง สีดำเหมือนกระเป๋านักเรียนอะ แล้วก็ดูแบบ <laughs> ดูเหมือนไม่ค่อยคลาสสิกเนาะ สีโอ๊กมันคลาสสิกกว่าเข้าได้กับทุกชุด สีม่วงความจริงก็สวย สีพลัม แต่ว่ามันก็มันก็มันก็ไม่ใช่แนวเราอีกอยู่ดี <laughs> ก็เนี่ยค่ะ ตรงตัวกระเป๋าด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีตาตัวล็อกก็ตามสไตล์ Mulberry อะค่ะ นี่ก็จะเห็นได้ว่าก็จะมีโลโก้ Mulberry ตรงนี้ เปิดวิธีเปิดก็หมุนแค่บิดแล้วก็เปิดออกได้เลยนะคะ มันก็จะมีตัวไอตัวล็อกที่เป็นดูดๆเป็นแม่เหล็กแมกเนต <laughs> ตรงนี้สองอัน ก็จะก็ดีค่ะสะดวกไม่ได้อะไรมากเป็นหนังควายลายหนังก็ประมาณนี้ค่ะ เราไม่ค่อยอะไรกับลายหนังอะไรเท่าไหร่ แล้วก็ตรงหูจับด้านบนเป็นลายถักเหมือนเป็นลายเปีย น่ารักมากเลยชอบตรงนี้มาก แต่ว่าอย่าหิ้วแบบนี้บ่อยนะคะ หิ้วแบบนี้บ่อยแล้วตรงนี้มันจะย้วยแล้วมันจะไม่สวยอย่างแรง นี่คือข้อเสียของ Mulberry Alexa แล้วด้านหลังก็ไม่มีอะไรค่ะ ด้านหลังก็เป็นหนังธรรมดา แต่ตอนนี้เริ่มดำละ <laughs> ดำตรงนี้เพราะว่าใส่กางเกงยีนมั่ง ใส่กางเกงสีเข้มๆหรือเสื้อสีเข้มๆเป็นก็ดูดสีเป็นเรื่องปกติอะค่ะ เราไม่แคร์มาก พอซื้อมาใช้ ก็ใช้ใช้อย่างสมบุกสมบัน มาดูด้านในกันดีกว่านะคะ ด้านในก็เหมือนกระเป๋า Mulberry ใบอื่นๆ ก็จะบุไอ้เขาเรียกอะไรตรงนี้เป็นเหมือนบุกำมะหยี่หรือเปล่า ไม่รู้ว่า เออ แต่ก็โอเค ด้านในก็เป็นแบบนี้ค่ะ มีแว่นตากันแดดเลแบนอยู่ ไม่เคยเอาออกเลย เพราะว่าเอาไปทุกที่ เนี่ยค่ะ ก็มีซิปเล็ก แล้วก็มีตา Mulberry ข้างใน มีช่องเล็กตรงข้ามกันที่มันไม่เป็นซิปอะค่ะ เป็นแค่ช่องเล็กเฉยๆ ของจากจีน ก็เอาออกเลย ทิ้งทิ้ง ก็เนี่ยค่ะ มีแค่เนี้ย ก็มีแท็ก Made in England แค่นี้ค่ะ ข้างในซิปก็ช่องใหญ่อยู่เหมือนกัน เก็บของได้เยอะอยู่ ก็มีป้าย Mulberry ที่เราไม่เคยจะสนใจ เนี่ยค่ะ แค่นี้เอง กระเป๋าข้างในถามว่าจุได้เยอะไหม ก็ถือว่าโอเคนะคะ จุได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าก็หนัก ขอบอกว่าตอนแรกเราคิดว่าเราซื้อ regular size เนาะ ไม่ได้ oversize คิดว่ามันจะไม่หนัก ไปหิ้วกระเป๋าเปล่าๆ มันก็ไม่หนัก แต่พอใส่ของไปแล้วแบบ <laughs> อย่าใส่เยอะละกัน ขนาดเตาไม่ได้ใส่เยอะนะ เตาใส่แค่มือถือ แว่นตากันแดด เอ่อ กระเป๋าตังค์ แค่ แล้วก็เครื่องสำอางนิดๆหน่อยๆ กระจุกกระจิกอะ่ะ มันยังแบบปวดไหล่อะ หิ้วประมาณสองชั่วโมงก็ปวดไหล่แล้วอะค่ะ เพราะมันเป็นกระเป๋าหนังอะ มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ อันนี้ลองใส่กระเป๋าตังค์ให้ดูนะคะ กระเป๋าตังค์มือถือ แว่นตากันแดด นี่ <laughs> แค่นี้ก็เต็มแล้วอะ คือมันก็โอเคอะ เพราะสำหรับเดินทางอะไรแบบนี้นะคะ เวลาไปต่างประเทศหรือว่าเดินทางที่เราต้องการความคล่องตัว ใช้อันนี้ดีมากเลยพอเรายิ่งเป็น cross body เป็นสะพายข้างปลอดภัยค่ะ นี่ก็เป็นกระเป๋าตังค์ Paul Smith รุ่น Zippy อะนะคะ มันใหญ่อะ คนก็เลยนิดนึง เต็มนิดนึง โอเคเลยค่ะสำหรับกระเป๋า Mulberry Alexa ของเรา ขอบอกว่าใบนี้ใช้อย่างสมบุกสมบันมาก บุกป่าลุยน้ำแบบไม่กลัวฝนตกกูก็ลุยเลย <laughs> เย็นสุดๆ แต่ก็รักเหมือนลูกเมียน้อยอะความจริงอะมันตอนซื้อว่าตอนแรกๆก็รู้สึกแบบ เอ๊ะอะไรอะมันก็ชอบนะ แต่ก็ยังตะขิดตะขวงใจปรากฏใช้ไปใช้มาโคตรชอบเลยคือใช้บ่อยที่สุด เห็นได้จากรูปที่ไปทำที่ต่างๆ น้องบาลองนี่นานๆหยิบออกมาใช้ ปรากฏว่าเลยรักๆใบนี้ นี่แหละค่ะ Mulberry Alexa อันนี้ของแถมได้ไหมอะ <laughs> ของแถมลูกแม่น้อยเหมือนกันแต่แดลองชอม ลองชอม ซื้อมาจากฝรั่งเศส ซึ่งก็แค่นี้แหละค่ะ ลายหอไอเฟลสีเทาน่ารักดีอะแต่ซื้อมายังไม่ได้ใช้เลย <laughs> ซื้อมาทำไมวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันซื้อมาเก็บ เนี่ยค่ะ กล่องชอมก็ไม่มีอะไรอะตามสไตล์มันกระเป๋าที่ใครๆก็รู้จักเฉยๆ ไม่ได้อะไรมาก มีราคาติดไว้อยู่เลย มองไม่เห็นราคาเห็นละ ก็รวมทุกอย่างแล้วเจ็ดสิบแปด ปอนด์ค่ะ เจ็ดสิบ ไม่ใช่ปอนด์ยูโร เจ็ดสิบแปดยูโร แต่ว่าเตาได้ส่วนลดลูกเรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ ก็มันจำได้ว่าถูกอ่ะ ก็เลยซื้อซื้อมา งั้นแหละ <laughs> เอามานอนเรียงกันสำหรับกระเป๋าที่เพิ่งซื้อช่วงนี้ ยกเว้นใบนี้ที่ซื้อนานแล้ว ก็มีน้องบาลอง แล้วก็น้องลองชอม พอแล้ว งดซื้อกระเป๋าไปอีกสามเดือน <laughs> ขอบคุณที่ตามชมค่ะ บ๊ายบาย